Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights, you got me alone.
สวัสดีค่ะ ก็มาแบบไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดเห่อนะคะ เครื่องสำอางที่สั่งมานะคะ ก็ที่จริงได้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมารับของ เพราะว่าให้เขาส่งมาที่หอนะคะ ก็อันนี้เป็นชื่อร้าน และอันนี้ก็เป็นที่อยู่แก้ว อันนี้ตัดไว้ก่อนรอเลย ก็มาเปิดดูข้างใน อันนี้เป็นเครื่องสำอางยี่ห้อ e.l.f ทั้งหมดนะคะ ที่แก้วสั่งไป เพราะว่าเห็นว่าเป็นของถูกแล้วก็ใช้ดีนี้จะเป็นกระดาษ ข้างในก็จะมีพวก อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ จะเป็น อันนี้คงจะเป็นของแถมมั้ง เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย ของสกินฟู้ด แล้วก็ต่างๆนานา เป็นพวกอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน ไม่ใช้ แล้วก็มี นี่ มีอะไรเนี่ย น้ำหอม ของยี่ห้อนี้ น้ำหอม อันแค่เนี้ย อือหือ ฉีดสองทีหมดนะ ก็อันนี้เป็นร้าน ก็ไม่ต้องไปดู มาอย่างแรกที่สั่งก็สั่งมาเยอะเหมือนกัน ก็มาดูทีละอย่าง แต่งเต้นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าที่จริงจะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบ เห็นหน้าเห็นตามาเฮอมาเฮอกันอย่างนี้ไปพร้อมๆกันแต่ทนไม่ไหวก็เห็นแค่ของละกันเนาะ อันนี้จะเป็นที่สั่งไป อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์กับไฮไลท์ แก้วสั่งไปเบอร์สองมั้ง น่าจะใช่ ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ เนาะ ก็มาเฮอกัน แล้วก็ตัวที่สองอันนี้จะเป็น Eye Primer ใช่ Eye Primer สีเชียร์ สีเนี่ย สีเนี้ย อืม สองอย่างแล้ว ก็มาอย่างที่สามตื่นเต้นจังเลย ผู้หญิงทุกคนเนาะ แบบสั่งของไปเวลาเปิดของก็จะตื่นเต้นแบบนี้ เหมือนกับแก้วที่ไม่รอทำเป็นคลิปดูดีดูดี ก็สั่งไปประมาณห้าอย่างได้ แต่เขาบอกจะมีของแถมก็คงของแถมมาตะกี้นี้แหละ ก็นี่ บัตรนะจ๊ะ ก็เขาบอกว่าใช้ดี เราก็เลยสั่งเลย อันนี้น่าจะร้อยห้าสิบมั้ง สีที่สั่งมาก็จะเป็นสี เออ สี สีอะไรวะ อ่านไม่ออกนะ มันสีเล็กๆตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ Pink Passion อันนี้ รู้เพราะว่าสีปรี๊ดปาดมากเลย เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น ใหญ่อลังมากเป็นเซตแปรงของ e.l.f ใช่ ก็มาดูคลิปมันจะนานไหมเนี่ย ก็เป็นเซตแปรงฉีกเลยฉีก เป็นเซตแปรงแล้วก็มี palette ด้วย เรามาดูหน้าตากันเลยดีกว่า เขาห่อมาอย่างดีเลยนะ ก็นี่ อลังการงานสร้างก็คือเราไม่เน้นของแพงใช่ไหมเราเน้นของถูกก็ สั่งเซตแปรงอันนี้ สิบสองชิ้นประมาณห้าร้อยเองอะ คือได้เยอะมากแบบแปรงแต่งตาเงี้ยดูดู แกะดูกันหน่อยไหม แกะดูเอ้ย palette สีสวยมากเลยตื่นเต้นอะ มาเห่อเห่อนี่ก็จะมีแปรง แปรง face brush นี้ใหญ่บะเลง เนาะอันนี้จะเป็นแปรง bronzing brush นี้จะเป็นเอียงเอียงเฉียงเฉียงเบาๆ ก็ ที่เหลือก็จะเป็น นี้น่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ต้อง foundation เนาะ foundation อันนี้แปรงตา อันนี้ ที่ปัดอันนี้อะไร eyeliner brush สี อันนี้จะเป็นหัวไว้แต่งตาแต่ว่าจะเป็นหัวแหลมๆกล้องมันไม่ชัดมันไม่โฟกัสก็ดูไปอันนี้แปรงปัดคิ้วอันนี้ อันนี้อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ แหลมๆอันนี้ blending brush ใช่ ก็แปรงเล็กแปรงน้อยเนาะมีทั้งหมดสิบสองอันห้าร้อยกว่าบาทนี่นำเสนอมาก palette นี้นะจ๊ะ เป็น e.l.f มองไม่เห็น e.l.f Studio สามสิบสองสีเนาะโอ้สวยงามอ่ะ ก็จะมีแกะดูหน่อย แกะทางไหนวะ เนาะ ตื่นเต้นมากสีนี้อันนี้ประมาณ เท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ถึงห้าร้อย อาจจะมึนๆกับกล้องหน่อยขอโทษด้วยนะคะ ก็อยากจะให้มาเห่อไปพร้อมๆกัน แกะไปพร้อมๆกัน ออกมาสิจ้าออกมาสิจ้า นี่ เป็นไง ออกไป ก็มาดู เป็นงี้ข้างหลังก็ไม่มีอะไร เปิดสีออกมา แล้ว มาดูกันใหม่นะ เมื่อกี้มันตัดไป นี่ สามสิบสองสีก็จะเป็น สี มีเป็น shimmer แล้วก็ เนื้อ matte ด้วยนะ ผสมปนเปกันไปนะจ๊ะ ก็เออแค่นี้พอ นี่มีกระจกให้ ก็อันนี้คือทั้งหมดที่สั่งมา ก็จะไปเท่านี้ละกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ